สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ คนไกล by ตุ๊กเจโลนะคะ คนไกล by ตุ๊กเจโล นานๆ ครั้งจะได้เห็นหน้าเจโลลงแบบว่าอัดเป็นคลิปแบบนี้เห็นหน้าส่วนมากจะเดินวุ่นวายกล้องสั่นไปเรื่อยเปื่อยตามเมืองต่างๆนะคะ วันนี้เราจะไม่ได้ไปพาเจโลจะไม่ได้พาไปเที่ยวกัน แต่ว่าเจโลมีของที่เพิ่งซื้อมานะคะ มีของที่เจโลเพิ่งซื้อมาเลยเจโลอยากอวด ก็เลยจะลองดูว่า จะลองรีวิวกระเป๋าดูซิว่า เออไม่ใช่รีวิวของแบรนด์เนมหน่อยซิว่า เผื่อจะเป็นสาย unbox กับเขาบ้าง ก็เลยอยากจะหนึ่งอยากจะอวดสองอยากจะลองดูซิถ้า เจโลลองเป็นสาย unbox จะเป็นยังไงนะคะ คือก่อนอื่นเนี่ยเจโลมีพัสดุมานะคะ แต่เจโลได้เปิดไปแล้วแหละนะคะหลายวันแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะอย่างที่บอกว่าอยากจะอวดให้เพื่อนๆ แล้วก็อยากจะเปิดดูเพราะว่าสินค้าอันเนี้ยมันค่อนข้างงงงวยกับขนาดของเขา เพราะว่าไซส์ที่เขาติดเนี่ยไม่เหมือนไซส์ชาวบ้านเขาก็คือแบบว่า3 4 3 3 4 3 6อะไรเงี้ยหรือไซส์ S ไซส์ XS ไซส์ M อะไรเงี้ยนะ เราไปดูกันนะคะ เนี่ยค่ะที่เรามีโพสต์มาจากฝรั่งเศสนะคะ เราจะไปดูกันนะคะ มันคือ จะบอกว่ามันคือหมวก Jacquemus นะคะ หมวก Jacquemus จะบอกว่าเขาแพ็คมาดีมาก อย่างแน่นเลยนะคะ อย่างแน่นเลย และเจโรจะบอกว่า หมวก Jacquemus เนี่ยสินค้า Jacquemus เนี่ย ตอนนี้มีช็อปอยู่ที่เดียวนะคะ อยู่ที่แถวชองซิลิเซ่นะ เป็นซอยเล็กๆชื่ออะไรสักอย่างมนเทนอะไรสักอย่างนะคะ เจโรจะบอกว่าอันเนี้ยใบหนึ่งเจโรซื้อจากห้างห้างหนึ่งคือชิ้นนี้นะคะ เจโรใส่รวมกัน ใบเนี้ยเจโรซื้อจากห้างห้างหนึ่งนะคะ ก็จะไม่มีถุงจะไม่มีใดเขาก็จะห่อนี้ให้เฉยๆแล้วก็ใส่ถุงกระดาษ แต่ว่าถ้าสั่งออนไลน์เนี่ย ข้างในคือโลโก้ Jacquemus เก๋ๆน่ารักน่ารักเลยนะคะ นี่เขียนแล้วก็ Jacquemus อยู่ข้างในทำให้เราบอกว่าเพ้อเจ้อได้อยู่แป๊บหนึ่งนะคะ แต่สิ่งสำคัญเนี่ย ที่ซื้อจากห้างนะคะ ไม่ได้ซื้อจากช็อปนะ เพราะว่าช็อป Jacquemus เนี่ย ตอนนี้มีอยู่ที่ที่เดียวก็คือที่ปารีสและสาขาเดียวนะคะ ที่เหลือก็ลงขายในห้างหมดนะคะ ซื้อในห้างเนี่ยเจโรซื้อในห้างห้างหนึ่งนะคะ ที่เยอรมันนะคะ ไม่มีถุงไม่มีใดๆให้นะคะ มีมาแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าใส่สีนี้ดูก่อน นี่เป็นสีม่วงนะคะ ชอบโลโก้เขามากเลยอะ โลโก้เขาดูดีเก๋ไก๋มากเลย ก็ได้สีม่วงมาก็เลยคิดว่าตัวเองคงจะต้องซื้อกระเป๋า Jacquemus สีม่วงนะคะ จะได้ match กัน สีแบบว่าน่ารักเชียวต้อนรับ springtime ต้อนรับฤดูใบไม้ผลินะคะ แต่ชิ้นเนี้ย <laughs> ที่เราตื่นเต้นมากเลยนะคะ ตื่นเต้นมากที่ได้เจอชิ้นนี้เพราะว่า ตอนแรกไปหาสีนี้ แต่ไม่มีก็ต้องซื้อสีม่วงมา เพราะว่าไม่อยากซื้อออนไลน์เพราะขนาดก็ไม่รู้ขนาดอะไรเงี้ย ขนาดที่เขาบอกในเว็บไซต์คือขนาด 56 58 50 56 58 60 แล้วขนาดฉันคือขนาดอะไรอะอะไรเงี้ย เจโรก็ไปซื้อตัวนี้มาชิ้นนี้มานะคะ เป็นขนาด 58 แล้วลองแล้ว ขนาด 56 เนี่ยมันเล็กไปใส่ได้แต่คับตรงหัวนิดนึงนะคะ ก็เลยเลือกขนาด 58 มาเราก็รู้แล้วว่าขนาดของเราคืออะไร เจโรก็ซื้อ มาอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ป้ายนะคะ เป็น Jacquemus เลยนะคะ เป็น Jacquemus เลยนะคะ กระเป๋าผ้าก็คือกระเป๋าที่ ซื้อกระเป๋า Jacquemus แล้วก็ให้กระเป๋านี้มานะคะ เป็นกระเป๋าเดียวกันนะคะ นี่สีนี้สวยมากสวยที่สุดเลยนะคะ โว้ นี่นะคะ สวยมากเป็นสีที่อยากได้มากเอาไว้ใส่ summer นี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูขนาดนี้ก็เป็นขนาด 58 เหมือนกันนะคะ แต่ในกล้องเนี่ยสีม่วงสวยกว่า แต่คิดว่าสายตาจริงเนี่ยสำหรับทั่วไปเข้ากับทุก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 ลุคเนี่ย สีขาวเนี่ย จะสวยมากแล้วก็แบบว่าไปได้ทุกวันเลยนะคะ แล้วเจโรคิดว่าทุกคนเนี่ยจะต้อง สับสนกับการต้องซื้อถ้าซื้อออนไลน์นะคะว่าต้องซื้อขนาดอะไร นี่สิ่งที่เขาแนบมานะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าขนาดที่เจโรคิดว่าขนาดที่แท้จริงถ้าเปรียบเทียบกับไซส์ 34 36 หรือไซส์ XS ไซส์ S เนี่ย มันจะเป็นขนาดไหนกันแน่ เจโรจะเอา หมวกกุชชี่นะคะที่เจโรเคยได้มานานมากแล้วนะคะ กุชชี่ GG ขอดูจำเบอร์ตัวเองไม่เคยได้จริงๆเขาบอกจำเบอร์เข็มขัดก็จำไม่ได้ว่าตัวเองใส่เข็มขัดอะไรนะคะจำอะไรไม่เคยได้ซื้ออย่างเดียว อันเนี้ยเจโรซื้อมาไซส์ S ของกุดกุดไม่ใช่โทษที กุชชี่ไซส์ M นะคะอ๋อก็มีเขียนอยู่เหมือนกันเนี่ย แต่เราไม่ได้สังเกต <laughs> โง่มาก กุชชี่เขาก็มีเขียนว่า 58 ไซส์ M เธอ ฉันก็โง่มากเลยนะคะ โอ้แต่ อันนี้คือไซส์ M นะคะของกุชชี่แต่ว่าของกุชชี่เนี่ยเชลก็สามารถใส่ไซส์ S ได้เหมือนกันนะคะ ใส่ไซส์ M นี่จะหลวมสบายๆนิดนึงแต่ว่าไซส์ S เนี่ยก็จะพอดีไซส์ S เนี่ยก็คือไซส์ 56 แต่ว่า ของ Jacquemus เนี่ย มันจะใหญ่กว่านิดเดียวนะคะ มันจะใหญ่กว่าของกุชชี่นิดหนึ่งไซส์ 58 ไซส์ 58 หรือไซส์ M เนี่ย จะใหญ่กว่าของกุชชี่นิดเดียวนะ นิดเดียว โอ้ไม่ใช่เดี๋ยวสิ แล้วก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดละโทษทีค่ะ ขอลองใหม่ ของไซส์ 58 ของ Jacquemus จะเล็กกว่านะคะพูดผิดขอโทษที Jacquemus นะคะไซส์ 58 จะเล็กกว่า กุชชี่ไซส์ M นิดหนึ่งนะคะ ไซส์กุชชี่ไซส์ M เนี่ยก็จะหลวมหัวนิดนึงนะคะ แต่ว่าสำหรับเจโรก็ยังใส่ได้สบายๆนะคะ เพราะเป็นคนหัวโตกว่าปกติ เป็นกระโหลกหนากว่าปกตินะคะ ก็เจโรคิดว่าถ้าใครเคยมี กุชชี่ไซส์ S แล้วใส่พอดี ใส่ไซส์ S แล้วกำลังพอดีหัว ก็สามารถใส่ไซส์ 10ไซส์ 56 ได้นะคะ ไซส์ 56 ก็คือไซส์ S นั่นเองนะคะ ลองไป วัดขนาดหัวของตัวเองเอานะคะ นี่นะคะ จะบอกว่าความเก๋ไก๋ของเขาเนี่ย นอกจากข้างหน้าแล้วที่เป็นโลโก้นะคะ นี่ข้างหลังก็จะเป็นตัวรูดได้นะคะ ก็จะเขียนว่า Jacquemus เหมือนกันนะตรงนี้ อันนี้คือข้างหลัง อันนี้คือข้างหน้านะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ย ก็จะรูดได้นะคะ รูดได้แล้วก็เขียนว่า Jacquemus เหมือนกันทำให้มีความรู้สึกเก๋ๆแบบว่าไปวัยรุ่นเก๋ๆใส่หมวกแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย หมวกแบบสบายๆน่ารักแต่ว่า <laughs> จะรู้แต่ว่าบางสีของเขาอะ ถ้า match ชุดไม่ดีอะเป็นสาวตัดอ้อยได้เลย <laughs> เจโรไปลองสีส้มมา โอ้โห เธอ คิดว่าจะพาฉันไปตัดอ้อย <laughs> นะคะ ก็ เจโรก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็แค่อยากจะมา unbox นะคะ แล้วก็รีวิวหมวก Jacquemus นะคะ เผื่อจะเป็นสาย unbox กับเขาบ้างนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ให้เจโรด้วยนะ นานๆเจโรจะได้ไลฟ์แบบว่าให้เห็นหน้ากัน สักทีหนึ่งนะคะ นานๆจะได้เห็นหน้ากัน ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย